คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้แอดก็ตามหลวงพ่อมานะคะ ท่านผู้ชมก็หลวงพ่อจะมาทำพิธีนั่งเอาตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นโค้งต้นพอกนะคะ ท่านผู้ชมคะ ฝั่งโน้นจะเป็นทางไปบ้านสนวนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะไปบ้านขยองนะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านขยองประมาณ 3 กิโลน่าจะได้นะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็เป็นโค้งอันตรายนะคะ ท่านผู้ชมก็ตายมาหลายศพแล้วนะคะ วันนี้หลวงพ่อก็เลยจะมาทำพิธีนั่งเอาตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เลยตามมานะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ต้นพอกต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ก็มีชาวบ้านเคยเห็นวิญญาณเฮี้ยนอยู่บนต้นพอกนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็ได้ยินแต่เขาเล่าให้ฟังนะคะ คนที่ได้เจอกับตัวเองนะคะ ท่านผู้ชมเล่าให้ฟังนะคะ เนี่ยนะคะ ต้นพอกนี้นะคะ วันนี้หลวงพ่อก็เลยมาทำพิธีนั่งเอานะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เลยตามมานะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะก็หลวงพ่อก็กำลังทำพิธีนะคะ ท่านผู้ชม ก็ซื้อของมาเซ่นไหว้ด้วยนะคะ
กำลังจะ ทำความสะอาดต้นไม้ก่อน
เนี่ยนะ ค่ะนี่นะคะ ซื้อของมาเซ่นไหว้ค่ะ ท่านผู้ชม จะมีกล้วยแล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำเขียวกับน้ำแดงค่ะ ก่อนที่จะขอตัวเลขนะคะ ก็ต้องไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ ท่านผู้ชม
อาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ แม่พระธรณีเจ้าข้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่ฝากตัวลูกข้าง สังฆตัง โลกัง กวิทู พระภูมิเจ้าที่เจ้าข้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่ฝากตัวลูกบ้าง สังฆตัง โลกัง วิทู เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าข้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่ฝากตัวลูกบ้าง สังฆตัง โลกัง กวิทู ธรรมสัง ข้าพเจ้าจะขอนั่งสมาธิดวงเลขวิญญาณเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ถ้าหากมีจริงจงมานิมิตจักขุ จักขุทวาร โสตทวาร กายทวาร มโนทวาร ชีทวารของข้าพเจ้า ณ บัดนี้เทอญ คุณพระศรีรัตนตรัยและคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์และเทพยดาที่ในจุดนี้ พุทธังบังเกิด เปิดโลกวิทู พุทโธ ธัมโม สังโฆ โลกะจีนัง อากาสาวิโส สาติง จงมาสนใจพิธีบอกพิธีแจง เนตรราคุงนิพาแสงเนตร มีแรงแสงไกลจากสี่ทวีปพรหมอินทร์มาช่วยพาหัตถา สาธุ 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 โอกาสะ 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 วันทิตวาจาริยัง คุปชัง เสยะ ปชามิ ข้าพเจ้าขอรัตนาพระคุคุสันโธ พระโกนาคมโน พระสักยมุนี พระศรีสรรเพชญ จงเสด็จมาอยู่ในการเชิญพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงเสด็จมาในกายทวาร รูปทวาร อักขยะจาหิของข้าพเจ้า ณ บัดนี้เทอญ เลขตัวไหนที่ออยเห็น เลขตัวไหนที่มาหลอก ขอให้ตาปลุกใหม่ เลขมายิ่งๆ ขอให้เจริญยิ่งๆ ขึ้นไป <coughs> สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเก วัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา โอกาสะ กะโรมิ พุทธัง สโร ธัมมัง สโร
ตะวันนะ
ค่ะ หลวงพ่อ
ตะวันถ้า 8 อันนี้ 3
อ๋อ
ตะวันน่ะเคย
จ้ะ
ถ้าตะวันถ้า 83 ตัวติง 835 ดีกว่า อย่าไปซื้อ 83 นี่นะ นะ เต นังเยยบูออยนังนี่เลยล่ะ
ค่ะ
นัง น้องเด้งอ้อยน้องนี่เลยนี่ ลองมาห้อยนี่
ค่ะ
นี่ คนนี่ คือคริสอนี่ อย่างนี้โกะนี่
โอ้ ขนลุกเลย
นี่ ลองมาห้อย มาห้อย มาห้อย
ค่ะ ค่ะ
ត្រូវហើយ លេខងวดนี้นู่
8 ស្ដី
835 บ่ 835 825 เลขนี่
อ๋อ
บ่หาบก็ 525 แค่นั้น
โอ้
เลขนี่ เนี่ย ปะนั่น
มีสามหางใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อันนี้ 5 นี่ นี่ 5 นี่ นี่ เนี่ย ค่ะ นี่โทมนี่ นี่แล้วมาแตร นี่ อันนี้ បើសិនថា ถ้าឃើញ 2 មែន អានេះឃើញ 2 นี่ก็ វាមកនេះ นี่ นี่ កន្ទុយវាមកនេះ ប៉ុន្តែតាវ៉ាន់ថា 83 83 វា ដេញហើយ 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 ប៉ុន្តែបញ្ចុកអอยแล้วนั่นน่ะ បញ្ចុកអอยហើយដែរនេះ
จ้า
បញ្ចុកអอยโยม
อ๋อ ค่ะ
បើសិនថា ถ้า 83 ទិញ 835 ดีกว่า ตัวอย่างแจ้นะ
ค่ะ
นี่ ปะนั่นเลข นี่ កន្ទុយ นี่ ក្បាល 2 មែន นี่ ក្បាល 2 นี่ นี่
แต่ปกติมันเคย
វាឡើងមកចេះណា สมมุติថា បើសិនថា អានេះ ឃើញត្រូវហើយ នេះ
ค่ะ
นี่ អានេះចុះមកនេះ អានេះមកនេះ នេះ នេះមែន ឃើញអាเส้นវានេះ គឺได้ចង្អុលឡៃសេโดยเฉพาะเลยนี่
อ๋อ จ้ะ ค่ะ หลวงพ่อ
นี่ นี่
เห็น 2 ตัวเดียว
อันนี้ 8 นี่
8 ข้างหน้า
8 นี่ นี่ 8 มันคอดเลย 8 นี่ บ่คอดแต่ว่าก่อน 5
อ๋อ
บ่ 8 บ่ 8 คอดปึ๊บ ข้างเลยนี่ว่าก่อนเลย 5
โอ้
จ้ะ
นี่ 8 វាបានคอด វាเต็มได้นี่
8 เต็มเลย
8 เต็มนี่ นี่ เดี๋ยว
ก็จะเป็น 825 เนาะหลวงพ่อเนาะ 825 หรือ 835 แล้วก็ 525
ไปจอดบัตรสตางค์เจ้าเลยนี่
อ๋อ
ค่ะ ขอก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่รู้ ผมเห็น 83
ภาวนาก็เห็นแค่นั้น
อ๋อ นั่งภาวนาเห็น
เห็นแค่นั้นน่ะ แบบว่ามันน่ะ ก็ทีแรกก็คิดว่าทางนี้ว่ามัน 825
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไม่เป็น 8 ก็เป็น 525 เลขหาบ
อ๋อ 825 หรือไม่ก็ 525 ใช่ไหมคะหลวงพ่อ อ๋อ ค่ะ ที่หลวงพ่อได้นั่งภาวนาคือเห็นเจ้าที่ใช่ไหมคะหลวงพ่อ อ๋อ ใส่ชุดสีอะไรคะหลวงพ่อ
ใส่ชุดสีเหมือนกระเทพนี่ละ
อ๋อ สีขาวเนาะ
ครับ
คือเป็น
ยายสองยาย
เป็นเห็นยายสอง
เคี้ยวหมาก
สองยาย
หันหน้าใส่กันเลยอะ
อ๋อ หันหน้าใส่กัน น่าจะเป็นเลขหามเนาะหลวงพ่อ
จะหาม ก็คิดว่าจะหามละเลขงวด
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าหลวงพ่อ
ไม่เคยคิด
เลขหาบ
อ๋อ
หาบ เลขหาบ เขาเรียกว่า
เลขหาบเนาะ
หาบนี่ นี่
เลขเรียก
อ๋อ เลขเรียก
นี่ นี่
อ๋อ ค่ะ
เขาเลขเรียก
ก็หลวงพ่อได้นั่งภาวนานะคะ ท่านผู้ชมนั่งทางในนะคะ แล้วก็มองเห็นยายสององค์สองท่านนะคะ ท่านผู้ชมนั่งอยู่ที่ต้นพอกนะคะ นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ ท่านผู้ชม
เคี้ยวหมาก
เคี้ยวหมากด้วยค่ะ ก็น่าจะเป็นยายเจ้าที่นะคะ อุ้ย แอดพูดแบบนี้จะมีอาการขนลุกค่ะ ท่านผู้ชม หลวงพ่อก็ขนลุกนะคะ
หลวงพ่อก็ขนลุกเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมส่องดูตัวเลขอีกรอบนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ เพราะว่าวันนี้หลวงพ่อนิรนามก็ได้มาทำพิธีขอโชคขอลาภกับต้นพอกที่โค้งที่มีคนตายนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เฮี้ยนมากนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยมีใครกล้ามาทำพิธีขอโชคขอลาภนะคะ แต่ว่าวันนี้แอดก็ได้มากับหลวงพ่อนิรนามนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้หลวงพ่อก็มานั่งทางในนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เห็นตัวเลขด้วยนะคะ วันนี้หลวงพ่อเห็นนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ แอดก็จดตัวเลขให้แล้วนะคะ
ใช้โทรศัพท์บางทีจับมือ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะ
โทรศัพท์เนี่ย
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม หลวงพ่อก็มองเห็นเป็น 825 นะคะ หรือไม่ก็ 525 นะคะ หรือไม่ก็ 835 นะคะ ก็มองได้สามมุมสามแบบนะคะ ท่านผู้ชม ทีแรกก็มองเห็นเป็น 825 นะคะ อุ้ย ท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมเนาะ 825 นะคะ หรือไม่ก็ 525 นะคะ หรือไม่ก็ 835 นะคะ ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตัวเลขที่หลวงพ่อนั่งเอาวันนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็ให้ตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้มี 25 52 35 53 85 58 แล้วก็ 38 83 นะคะ 82 28 ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม แล้วแต่เราจะพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้แอดก็หาแนวทางดีๆ แนวทางเด็ดๆ มาฝากกับ FC ทุกท่านแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าตายายเจ้าที่จะให้โชคอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มาขอเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชม ขอครั้งแรกนะคะ งวดแรกนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะ อ๋อ หลวงพ่อมั่นใจไหมคะ หลวงพ่อ
มั่นใจ มั่นใจ เสมอปริ้งเลยจริง
หลวงพ่อมั่นใจตัวไหนมากที่สุดคะ
นั่นแหละ นี่แหละ นั่นแหละ 825 นี่นะ
อ๋อ 825 โอ้ ตัวที่เน้นที่สุดคือ 825 นะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับเจ้าที่ตายายแห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เลขเต็ม